เมษาทำอะไรลูก น้องเมษาทำอะไร พี่หยอดนอนเห็นป่ะ พี่หยอดเขานอนอยู่ฮะ เมษาทำอะไรลูก พี่หยอดตกใจเลย ถอยหลังหนีพี่หยอดเลย ก็หนูจะเหยียบเขาอะ นั่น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 พี่หยอดนอนขวางทาง จะออกยังไง โอ้ เอาละ จะออกยังไงอะ พี่หยอดนอนขวางทาง โอ้ยเมษา หนูเมษา เอาอะไรลูก หิวนม โอ้ยหนูเมษาหิวนมมาลูกเหรอ เอ้ยเลียปากแก๊บแก๊บเงียบเงียบโอ้ย หนูเมษาหิวนม ไปไหนลูกไปไหน เมษาไปไหน เดี๋ยวไปแกล้งพี่เขาอ่ะ นั่นนั่นนั่นแน่นั่นแน่ เมษาแกล้งพี่ทำไม น้องจะเล่นด้วย พี่หยอดน้องจะเล่นด้วยลูก น้องจะเล่นกับพี่หยอด ไปละ เมษาไปละ เมษา อันนั้นนั่นนั่นนั่น ไปไหนลูกมานี่แล้วเมษาเร็ว เมษา เมษาเอ้ย มานี่แล้ว ไปนู่นแล้ว เอ้ย สนจริงๆเลย ทำไมเจ๊ป่อง ไม่ให้ลูกกินนม หนูไม่มีนมให้ลูกกิน หนูไม่มีนมให้ลูกกินค่ะ ไม่พี่หยอด นอนหงายอยู่ดีๆ น้องจะข้ามพุงทีเดียวลุกขึ้นเลยอะลูกเหรอ ฮะ น้องข้ามพุงหนู น้องเหยียบพุงทีเดียวหนูลุกขึ้นเลยเหรอ เออ เมษา ดูค่ะทุกคน หนูอยู่ใต้เตียง สนจริงเก้ง เมษาออกมาแล้ว เมษา เมษา เมษามาแล้ว สนจริงๆเลย